ก็อันนี้คือความแตกต่างระหว่างเปิด Reshade กับปิด Reshade เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมNAI AUTO อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนมาสอนลง Reshade นะครับผมจากคลิปที่แล้วถ้าผมได้มีท่านผู้ชมขอมานะครับ ว่าให้สอนลง Reshade หน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้มันภาพสวยนะครับ คือมันเป็น Reshade ที่ทำให้ให้ภาพมันสวยขึ้นอย่างภาพพื้นหลังตรงนี้นะครับผมทำให้ภาพอะไรเนี่ยมันคมชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็เงาวันนี้ Reshade มันก็จะสวยนะเวลาถ่ายรูปมาก็ออกจะมาประมาณนี้นะครับ Reshade เนี่ยลงง่ายมากนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีเลยนะครับ คือลงง่ายๆ แป๊บเดียว ลงแป๊บเดียวถ้าตามตามทำตามผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มวิธีการทำกันเลยครับผมนะ ก็ส่วนตัวของ Reshade เนี่ยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับตัว Reshade เนาะ จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างไปดาวน์โหลดกันก่อนได้เลยนะครับ อ่าโอเค พอดาวน์โหลดเสร็จมาแล้วนะครับ ก็ได้ Reshade ตัวนี้มาเนาะ Reshade ตัวนี้นะครับ นี่ที่เราได้มานะครับ ก็ทำง่ายๆสองอย่างนี้นะครับ เราบอกก็วิธีง่ายๆกันเลยมาเริ่มกันเลยนะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็นะครับก็คลิกขวาที่ตัว Roblox Player นะครับ แล้วก็ Open Open File Location นี้ก็จะได้ตัวที่เราติดตั้ง Roblox มาแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน แล้วก็ที่เราโหลด Reshade นี้มานะครับผม ก็เปิด Open มาเลย อ่าครับนี่คือไฟล์ที่เราจะได้มาประมาณนี้นะครับ นะครับผมเราก็มากดตรงนี้นะครับผม Reshade Setup ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่กดตรงนี้ไปฟึบมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จะให้เรากดหาตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะวิธีง่ายๆที่ผมบอกนะครับ วิธีตะกี้นะครับนะครับ ก็หน้าต่างเมื่อกี้ที่เราเปิดขึ้นมาเนาะเป็นที่ติดตั้งของ Roblox เนาะก็เราก๊อปไปเลยนะครับ นี่กดคลิกแล้วก็กด Ctrl C Ctrl V ใส่วางฟึบอ่ามันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่เรากดมาจากไอ้ตัวนี้นะ ที่เรากดออกมาจากตัวนี้นะ นี่กดออกจากตัวนี้นะ ก็เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็คลิกไปที่ Roblox Player Beta นะครับ Open ไปฟึบอ่าเสร็จนี้มันก็จะทำการเด้งไฟล์ออกมาในนี้แล้ว ยังไม่เสร็จนะครับผมก็กดไปที่ Open จี แอล ตรงนี้นะครับ แล้วกด yes เข้าไปรอดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะติ๊กไว้หมดเลยก็ได้นะครับผม หรือจะติ๊กออกเลยก็ได้ แต่สำหรับผมแล้วก็แบบติ๊กออกดีกว่านะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะผมนี่ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับผมวิธีนี้จะเป็นวิธีสุดท้ายแล้วก็เราจะเอาทั้งสามไฟล์เนาะนี่ครับตัวนี้ครับหนึ่ง สอง สามนะครับนี่ครับสามไฟล์นี้นะ นะครับผมก็ทำการลากมาใส่มาเลยนะครับลากมาใส่มา นี่นะครับผม ทีนี้ก็มันจะถามว่าลง ลงไหมนะครับก็ผมลงไปหลายรอบแล้วนะครับ Reshade เนาะตอนนี้ผมลงไปหลายรอบแล้วก็กดไปอ่าเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการลง Reshade ได้เห็นไหมลงง่ายๆมากเลย นะครับผมทีนี้ก็เราลองเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคนะผมนี่ก็เข้ามาในเกมมานะครับผมนะก็ อ่า เล่นเลือกเกมเลือก map ไหนก็ได้เลยนะครับที่ท่านผู้ชมเล่นอยู่นะครับก็เลือก map ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง map ฟลอริดานี่หรอกนะครับผมนะก็เข้าไปที่ map เลยนะครับอ่าเข้าไปในเกมที่ต้องการเล่นเลยเนาะ ส่วนเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับก็มันจะขึ้น ด้านบนตรงนี้นะครับให้กด Home เนาะอ่าก็เราก็กด Home บนคีย์บอร์ดนะครับผม Home นี่แล้วเราก็กด Connect ตรงนี้แล้วก็กดนี่ทีหนึ่งอ่าเสร็จปุ๊บ นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับแต่อันนี้มันยังไม่ใช่ของมันนะนี่ยังไม่ใช่ของมันนะครับอันนี้ เราต้องมาเลือกข้างบนตรงนี้ครับผมนี่ช่องนี้เราก็เลือกมาที่ Reshade ตรงนี้นะครับผมนี่ Reshade ฟึบแล้วก็จะโหลดสักแป๊บหนึ่งฟับฟับฟับเท่านี้นะครับมันก็จะโหลดเสร็จอ่ะนะแล้วก็ปิด Home อีกทีหนึ่งนี่คือการขั้นตอนลง Reshade นะครับนี่เสร็จแล้วเป็นไงภาพสวยไหมแต่อันนี้มันเบลอเนาะเพราะมันเป็นการโฟกัสนะครับผม ส่วนวิธีการปิดโฟกัสเนี่ยถ้าแบบบางคนไม่ชอบเนาะ โฟกัสนี้นะผมนะนี่สวยดีฉากหลังละลายนี่เป็นไงสวย นะครับหรือถ้าแบบใครไม่ชอบแบบนี้นะก็กดตามนี้ครับผมนะ นี่ครับผม auto focus ตรงนี้นะครับผมปิดไปเลยสามตัวนี้ปิดไปเลยนะครับ นี่มันก็จะหายโฟกัสแล้ว หรือถ้าเป็น auto focus เปิดนี้อย่างหนึ่งก็ได้ นะครับผมจะเปิดอย่างนี้ เฮ้ยไม่ใช่เปิดด้านหลังนี้อ่ะให้มันละละลายด้านหลังเห็นไหม อ่านี่มันละลายด้านหลังนี่เห็นไหม นะครับ ให้มันละลายด้านหลังแต่พอเราอยากมองด้านหลังปุ๊บมันก็จะชัดเห็นไหม อ่าประมาณนี้นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคือที่มันปรับอยู่เนี่ยมันจะออกแนวมืดๆนิดนึง แต่ถ้าแบบว่าสมมติ map ไหนที่มันเป็นตอนกลางคืนหรือตอนมืดๆเนี่ยแล้วมันแบบมันมืดไปนะครับมันก็จะมีอยู่สองตัวนะครับเดี๋ยวผมปรับตอนกลางคืนให้ดูแป๊บหนึ่ง อ่านี่ก็ตอนกลางคืนแล้วเนาะสังเกตได้ว่านะครับมันจะมืดเกินไปนะครับเห็นไหมมันจะมืดเกินไปแต่มันก็สมจริงดีนะมันมืดอย่างนี้นะครับมันก็สมจริงดีเหมือนกันนะครับก็ถ้ามันบางคนสมมติว่าเอ้ยมันมืดไปมองยากนะครับก็กดมาที่ตัวนี้นะครับมันจะเป็นสองตัวนี้นะครับให้กดออกไปเลยนะครับ นี่นะครับ หรือถ้าตัวนี้นี่กดสองตัวนี้ออกนะครับกดสองตัวนี้ออกเลยประมาณนี้แหละนะครับที่ผมใช้มาเนาะเนี่ยก็กดสองอันนี้ออกนะครับนี่มันก็จะสว่างขึ้นเห็นไหม อ่านะครับจากแตกต่างจากตอนแรกเลยเนาะที่มันเปิดอยู่แต่ถ้าแบบมันมืดเกินอะไรเงี้ยไม่ชอบมันมืดเกินไปมองยากอะไรเงี้ยนะครับผมก็เนี่ยสองตัวนี้นะครับผมสามารถปิดไปได้เลยเนี่ยมันอาจจะมืดเอ้ยมองยากไปหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยมองยากไปหน่อยบางแมปแบบมันมืดๆเนาะก็แบบ ปิดไปเลยนะครับนี่ปิดไปมันก็จะสว่างขึ้นมาหน่อย นะครับสว่างขึ้นมานี่นะครับก็อันนี้คือความแตกต่างระหว่างเปิด Reshade กับปิด Reshade นี่นะครับก็เป็นความแตกต่างเนาะระหว่างกับเปิดกับปิดนะครับผม Reshade เนาะมันทำให้ภาพเนี่ยสวยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับสวยขึ้นแล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยมันดู นะครับทำให้ภาพเนี่ยมันดูคมชัดมากขึ้นนะครับคมชัดมากกว่าเดิมนะครับ ก็ Reshade เนี่ยผมก็ใช้เล่นบ่อยเนาะหลังดูจากคลิปที่ผ่านมาของผมก็ได้นะครับ ผมจะลง Reshade เนี่ยเล่นนะครับเพราะว่ามันสวยทำให้ภาพมันจะสวยขึ้นนะครับ หรือถ้าบาง map เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบนะครับคือบางบาง map เนี่ยมันจะไม่มีหมอก อย่างฟลอริดาเนี่ยไม่มีหมอกใช่ปะแต่บางทีแบบเราอยากรู้สึกอารมณ์แบบอยากมีหมอกลงว่ะนี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ตามนี้นะครับฟีเจอร์นี้นะครับกดเลื่อนลงมาด้านล่างตัวนี้ที่มันติ๊กมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับนี่ที่มันติ๊กมาอยู่แล้วนะอันนี้คือโฟกัสที่ผมเราที่เราติ๊กออกนะนี่โฟกัสที่เราติ๊กออกก็ด้านล่างตัวนี้นะครับติ๊กเพิ่มมานะครับที่ตัวนี้ฟึบ อ่าเป็นหมอกนี่เป็นหมอกเพิ่มขึ้นมาแบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันมีหมอกซะหน่อยอะไรประมาณนี้ นี่มันก็จะเป็นหมอกประมาณนี้นะครับผมนะเนี่ยมันก็เป็นหมอกประมาณนี้แหละอยากเปลี่ยนบรรยากาศนี่อยากมีหมอกบ้างอะไรอย่างนี้นี่ นะก็ประมาณนี้เนาะ นี่เป็นไงครับผมท่านผู้ชมนี่ นี่คือลง Reshade แล้วนะครับ ก็ทำให้ภาพเนี่ยดูสวยขึ้นเลยนะครับถ้าไปบาง map เนี่ยที่มันภาพสวยแล้วเนี่ยก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวผมจะให้เล่นดูหลายๆ map เนาะโอเค อ่านี่ก็คืออีก map หนึ่งที่ผมเข้ามาเล่นนะครับนี่สังเกตได้ว่าภาพเนี่ยมันจะสวยขึ้นเลยเห็นไหมครับเฮ้ยเดี๋ยว เจอคนเจอคน โอ้ไม่ได้มาเล่นนานไม่ได้มาเล่นนาน โอ้ไม่ได้มาเล่นนานแบบนี้แป๊บหนึ่งนะครับเจอศัตรู โอ้ยิงไม่ถนัดเลย <laughs> ไม่เข้ามาเล่นนานนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีก map หนึ่งที่เรียกว่าภาพสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับความแตกต่างระหว่างภาพนะครับดู นี่เป็นครับผม map ความความภาพสวยนี้ แตก เห็นไหมครับผมภาพสวยไหม เก็บหมด แค่นั้นแหละ อ๋อ จบตอนพอดี อ่านี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เรียกว่าคือแบบภาพสวยมากคือแบบเขาทำเกมมาดีมากเลยนะครับภาพสวยมากนี่ เป็นไงนะเดี๋ยวผมให้เสพบรรยากาศแป๊บนึงนะครับนี่ครับ อ่าให้เสพบรรยากาศแป๊บนึง นะอันนี้คือลง Reshade นะ นะครับ อันนี้คือลง Reshade นะครับ นี่เป็นไงภาพสวยปะ นี่นี่ก็เป็นอีก map หนึ่งนะครับที่เรียกว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ โอ้โหเมาส์ไม่นิ่งเมาส์ไม่นิ่งเลยเมาส์ไม่นิ่งเลยแฮะ แตกค่อยๆยิงใจเย็นเฮ้ย มันมาเกิดตรงนี้ได้ไงอะฮัลโหลเพื่อน เพื่อนมันอยู่ไหน เดี๋ยวเราช่วยเอง เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเอออ๋ออยู่บนนี้โอเค เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ก็คือแบบลง Reshade เนาะก็จะประมาณนี้นะผมนะให้ดู นะครับความแตกต่างนะว่าให้ภาพเนี่ยมันสวยขึ้นจริงหรือเปล่าลง Reshade เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะท่านผู้ชม
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็เป็นการมาสอนลง Reshade นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ ลงก็ลงไม่ยากนะครับ ลงง่ายๆเลยนะครับอย่างที่ผมสอนไปนะครับ ก็เนี่ยนะครับ อันนี้มาเป็นอีก map หนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวจะปิดจบคลิปแหละนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีก map หนึ่งที่อ่าเป็น map showcase นะครับ นี่ตามนี้เลยแสงสีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นแบบ showcase นะครับผม นี่ นี่สวยไหมสวยไหม นะครับอันนี้คือลง Reshade แล้วนะครับ อ่า นี่คือลง Reshade แล้วภาพตามนี้เลยนะครับ เนาะ นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ในการลง Reshade ครั้งนี้เนาะ ก็สามารถไปใช้กันได้นะครับ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเนี่ยคอมไม่แรงเนี่ยก็สามารถลงได้นะ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ จะกระตุกไหมอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะให้ผมทำคอนเทนต์คลิปต่อๆไปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยก็ขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยกำลังเรียกว่าฝึกงานนะครับ อาจจะไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวพยายามตั้งใจทำคลิปออกมาทำให้ผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามผมไว้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม โอเค เจอกันครับ